สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือผมมาอยู่ใต้ต้นมังคุด มองดูไปข้างบนสิครับ มีลิงหนึ่งตัว ลิงเก็บมังคุด สวัสดีค่ะ ดูประมาณว่าเห็นไอ้ตัวที่มันสุกมันอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วก็ไม้สอยมันยืดไปไม่ถึง ก็เลยจำเป็นต้องปีน นี่ดูสิ อันนี้อลังการงานสร้าง พี่น้องรู้ไหมว่าทำไมเขาตัดสินใจปีนขนาดนั้น ความลับอยู่ที่ปูก้ามครับ ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้กินปู เพราะฉะนั้น
เสียสละมากเลยนะคะ เพราะว่าปูก็กินไม่ได้
คือประมาณว่าถ้าคุณอยากจะกินปูเย็นนี้เราสั่งไว้7ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บมังคุดให้ได้2ลังเต็มๆนะครับ2ลังจริงๆลังหนึ่งก็ตะกร้าหนึ่งเนี่ยถ้าได้20กิโลก็จะได้เฉลี่ยประมาณ 2,000 บาทนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูราคาสูงนิดนึง ถ้าได้2รู้แล้ว แสดงว่าอยากกินปู2ตัวนะครับ อันนี้คือประมาณว่าอลังการงานสร้างนะครับ อันนี้คุณป้อมนะครับ คุณป้อม ทักทายจากข้างล่างต้นนะครับ เห็นคนปีนอย่างนี้ เลยถ่ายภาพบรรยากาศเก็บมาให้ดูครับ สวัสดีครับ